ปั่นจักรยานง่ายๆก็แค่เอามาปั่นนะครับ จากคลิปที่แล้วก็เป็นเดือนเมษายนเลยนะครับ แล้วก็ หายไปเล่นบาสมา เป็นช่วงที่เล่นบาสติดๆกัน สามสี่ วันนะครับ แล้วก็ สนามบาสปิด ซ่อมบำรุง ก็เลย ต้องหาวิธีออกกำลังกายนะครับ ก็กลับมาเจอเพื่อนเก่านะครับ จักรยานเบียงชี่นะครับผม ก็นำจักรยานกลับมาปั่นใหม่นะครับช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ออกมาปั่นตอนประมาณ เก้าโมงนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดีครับ อากาศ ลมเย็นแต่ว่าก็ร้อนนิดนึง ร้อนแดด ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปทางวัดนาพร้าวนะครับ จะไปทางบ้านทางตรงนะครับ แถวสำนักงานเขตที่ดินนะครับผม อารยา ตอนนี้ปั่นมาได้หกกิโลกว่าประมาณสามสิบนาที เริ่มมีอาการเท้าชา ก้นชาอย่างเงี้ย เหมือนกับ ไม่ได้ปั่นนานแล้วแบบ เส้นเลือดไม่ดีอะไรเงี้ย อาการแบบเส้นเลือดตีบเนี่ย แต่เคยฟังหมอบอกว่าพวกเส้นเลือดตีบนี่คือปั่นจักรยานช่วยได้นะคือ มันจะขยายหลอดเลือด ก็แปลว่าต้อง เน้นปั่นทีหน่อยไม่ปั่นไกล ตอนนี้ก็ อาการไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะหาที่แวะพักก่อนแล้วก็ ดูก่อนว่าจะไปบ้านทางตรงไหวไหม ถ้าไปไหวก็ไปถ้าไปไม่ไหวก็อาจจะต้องกลับนะ ตอนนี้ก็ไม่ไหวนะครับยอมแพ้กลับเข้าบ้านกลางคันนะครับขากลับ เจอร้านขายไก่ย่างก็ซื้อไก่ย่างไปฝากหมา แล้วก็ <laughs> มีหมา ดักรออยู่ตัวนึงหน้าร้านไก่ย่างเลยก็เลยให้มันไปหนึ่งไม้ ตอนนี้ก็ปั่นวนกลับมาอยู่หน้าหมู่บ้านธาดาแล้วครับผม ก็ปวดท้อง ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดนัดพบเซฟสมัยก่อนนะ ก็จะมานัดเจอกันตรงนี้แล้วก็ไปปั่นรอบอ่างกัน เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเซฟแล้ว แล้วก็ผมมาสะดวกด้วย วันนี้เซฟก็ไม่อยู่แล้วก็ต้องปั่นคนเดียว โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ให้การปั่นจักรยานปลอดภัยไปได้ด้วยดี แล้วก็มีคลิปออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ภาวนาเป็นกำลังใจให้ด้วย โอเค จากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ปั่นจักรยานง่ายๆก็แค่ออกไปปั่นจักรยานปั่นไปดูวิวไปรับลมปั่นไปชื่นชมกับธรรมชาติหนทางจะไกลผ่านร้อนฝนหนาวไม่เคยหวั่น ออกปั่นตอนเช้ามืดกลับบ้านตอนเที่ยงวัน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ดึกดื่นเที่ยงคืนกลับปั่น เพราะชีวิตมันผูกพัน ออกไปปั่นจักรยานออกเดินทางแล้วสบายใจได้ใช้ร่างกายพร้อมใช้หัวใจในการเดินทาง ทริปนี้มีความสุขเพราะมีเพื่อนร่วมปั่นจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกายใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน ความรู้สึกเหมือนกลับเป็นเด็กอีกครั้ง หัวเราะและยิ้มไปกับเรื่องคำคำ ความสุขไม่สิ้นสุดเราปั่นไปจนสุดทางการผจญภัยเล็กๆบนหลังลานจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling free ปั่นไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, Feeling alive ใช้กำลังกาย ใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling free, free. ไปด้วยกันปล่อยใจไปกับสายลมและจักรยาน Just a bike, just a ride, feeling alive ใช้กำลังกาย ใช้หัวใจเดินทางด้วยจักรยาน
มุ่งหน้าสู่ สองพัน Subscribe ขอเชิญเพื่อนๆมาช่วยกันกด Subscribe ช่อง Big Boy 77 ครับ